การใช้งานไดโอดเพื่อแปลงไฟกระแสสลับเป็นไฟกระแสตรง สามารถทำได้โดยการต่อไดโอดในรูปแบบของวงจรแปรผัน หรือ Rectifier Circuit โดยวงจร Rectifier มีหน้าที่ในการแปลงสัญญาณไฟฟ้าจากระบบไฟสลับ AC เป็นระบบไฟตรง DC โดยใช้ไดโอดเพียงแค่ตัวเดียว ก็สามารถเริ่มทำวงจรแปลงไฟฟ้ากระแสสลับเป็นไฟฟ้ากระแสตรงได้แล้วนะครับ โดยหากเราใช้ไดโอดเพียงแค่ตัวเดียวนั้น จะถูกเรียกว่าวงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่น หรือชื่อในภาษาอังกฤษก็คือ Half Wave Rectifier Circuit ครับ ก่อนอื่นผมจะนำเสนอรูปคลื่นของไฟฟ้ากระแสสลับ โดยไฟฟ้ากระแสสลับนั้น ไฟบ้านโดยทั่วไปจะเป็นไฟ AC 220 โวลต์ ซึ่งจ่ายความถี่เข้ามาที่ 50 เฮิรตซ์ต่อวินาทีนะครับ โดยหน่วยเฮิรตซ์เนี่ยก็คือ 50 ซึ่ง 50 ตรงเนี้ยหมายถึงจำนวนรูปคลื่นนะครับ ก็คือ 50 รูปคลื่น โดย 1 รูปคลื่นนั้น ประกอบไปด้วยซีกบวกและซีกลบ ซึ่งวงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่นที่เรากำลังจะทำนี้ ก็คือ Half Wave Rectifier โดยหลังจากไฟฟ้ากระแสสลับได้ผ่านไดโอดตัวนี้ไป คลื่นฝั่งลบก็จะถูกตัดออก เหลือแต่คลื่นฝั่งบวกนะครับ นั่นก็จะทำให้รูปคลื่นก็จะมีหน้าตาในทางทฤษฎีประมาณนี้นะครับ โดยจะสังเกตเห็นว่ารูปคลื่นฝั่งบวกที่เราได้เห็นกันอยู่นี้ มันจะเป็นแบบบวกรูปคลื่น slope ขึ้นไป และก็เป็นช่องว่างนะครับ มีคลื่นแล้วก็ช่องว่างสลับกันไปนะครับ ซึ่งนั่นก็คือการทำงานของไดโอดของเรานะครับ ก็คือเราได้ต่อด้านแอโนดหรือด้านบวก เพื่อให้ไฟบวกผ่านได้เท่านั้นทำให้เจ้าไดโอดตัวเนี้ยตัดการทำงาน หรือว่าไม่นำกระแสของไฟลบออกมานะครับ และถ้าหากเรานำมัลติมิเตอร์ในย่านวัดโวลต์เนี่ยไปวัดวงจรที่เราต่อจริง เราจะพบว่าไฟที่ออกนั้นจะ drop ลง ซึ่งต่างจากไฟเข้าที่มีแรงดันอยู่ที่ 6 โวลต์ AC นะครับ โดยแรงดันไฟออกที่วัดได้จริงอยู่ที่ประมาณ 2 โวลต์ ซึ่งวิธีการคิดนี้สามารถทำได้โดยใช้สูตร VDC เท่ากับ 0.318 คูณกับ VM นะครับ โดย VM ในที่นี้ก็คือค่าแรงดันทั้งฝั่งบวกและฝั่งลบ หรือที่เรียกว่าโวลต์ peak to peak นะครับ ก็คือค่าแรงดันสูงสุดของไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ จากนั้นให้เรานำค่า 0.318 ไปคูณค่าโวลต์พีคที่เราวัดได้ก็คือ 6.42 โวลต์ AC นะครับ ผลลัพธ์ที่คำนวณได้ใกล้เคียงที่ 2 โวลต์นะครับ ซึ่งผลการคำนวณของเราก็ใกล้เคียงกับตัวเลขอย่างมากเลยนะครับ ก็คือ 2 โวลต์เหมือนกัน ต่างกันแค่ทศนิยมเล็กน้อยนะครับ จากนั้นผมจะคำนวณให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการต่อปลายทั้งสองข้างของ หม้อแปลงนะครับ แล้ววัดดู ว่าจะได้ไฟสลับเท่าไหร่ โดยไฟสลับที่วัดได้มีค่า Vm หรือโวลต์พีคที่ 12.93 โวลต์ AC ซึ่งเมื่อเรานำมาคำนวณโดยใช้สูตร VDC เท่ากับ 0.318 คูณ Vm ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 4.11174 โวลต์นะครับ ซึ่งค่าที่วัดได้จริงก็คือ 4.8 โวลต์ ก็นับว่าใกล้เคียงนะครับ จากที่เราคำนวณ ต่อไปเป็นการต่อวงจรเรียงกระแส แบบเต็มคลื่นนะครับ โดยในทางทฤษฎีนั้น การต่อวงจรเพื่อให้ได้คลื่นแบบเต็มคลื่น หรือ Full Wave Rectifier สามารถต่อได้ด้วยกัน 2 แบบ โดยแบบที่ 1 สามารถใช้ไดโอดเพียง 2 ตัวก็สามารถทำได้ แต่เงื่อนไขคือจะต้องใช้หม้อแปลงแบบมี Center Tap นะครับ เพราะการต่อวงจรแบบนี้จะเป็นการนำปลายทั้งสองข้างของหม้อแปลง มาต่อกับด้านไฟบวก หรือว่าเลือกที่จะใช้ไฟบวกออกมา จากนั้นก็ใช้จุดที่เรียกว่า Center Tap เนี่ยต่อให้เป็นกาวของวงจรนะครับ ซึ่ง ที่รู้กันอยู่ก็คือไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ย มันจะมีทั้งไฟบวกและไฟลบ ดังนั้นถ้าหากเราใช้ไดโอด 2 ตัวในการต่อ ออกมาคลื่นที่ได้ก็จะมีความสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับ ซึ่งต่างจากการต่อแบบครึ่งคลื่นหรือ half wave นะครับ การต่ออีกแบบหนึ่งคือการต่อไดโอด แบบ bridge นะครับ ซึ่งการต่อแบบ bridge นี้จะเป็นที่นิยมอย่างมาก โดยรูปคลื่นที่ได้ก็จะเหมือนกับแบบก่อนหน้านี้ แต่ไม่จำเป็นต้องใช้หม้อแปลงแบบมี center tap ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่ารูปคลื่นที่ได้ก็จะเหมือนกับแบบ แรกนะครับที่ใช้หม้อแปลงแบบมี center tap โดยหม้อแปลงที่ผมเลือกใช้นั้นเป็นหม้อแปลง 6 โวลต์ ถ้าหากผมไม่ได้ใช้ center tap ก็จะกลายเป็นหม้อแปลง 12 โวลต์นะครับ ซึ่ง 12 โวลต์เนี่ยจะสังเกตว่า โวลต์ที่ผมวัดหลังจากผ่านการต่อวงจรแบบ bridge นั้น จะอยู่ที่ 16.88 โวลต์ ซึ่งค่าแรงดันตรงเนี้ยเราก็สามารถนำไปคำนวณได้ โดยในตัวอย่างนี้เราใช้หม้อแปลง 12 โวลต์ หม้อแปลง 12 โวลต์นี้ เราก็นำ 12 โวลต์นี้ ไปคูณกับ 0.707 และคูณ 2 หรือก็คือ 0.707 เนี่ย คูณ 2 ก็จะค่าเท่ากับ 1.414 ให้นำแรงดันกระแสสลับที่เข้ามาคูณกับ 1.414 ไปเลยครับ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 16.9 โวลต์นะครับ จากคลิปวิดีโอจะสังเกตเห็นว่าผมได้ต่อไดโอดทั้งหมด 4 ตัวเพื่อเป็นการต่อแบบบิดนะครับ สามารถวัดไฟได้ประมาณ 16.88 โวลต์ จากนั้นผมจะลองนำไดโอดที่เขาแพ็คมาสำเร็จรูปแล้วก็คือไดโอดบิดเหมือนกัน มาลองวัดให้ดูนะครับ ว่าจะได้กี่โวลต์นี่ตามนี้นะครับก็คือได้ที่ 16.29 โวลต์ประมาณนั้นนะครับ ก็ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อต้องการให้เข้าใจว่าไดโอดแบบบิดเนี่ยมีการต่อแบบไหนนะครับ ซึ่งข้างในก็คือเหมือนเป็นไดโอด 4 ตัวแบบตอนแรกที่ผมได้ทำการต่อนะครับ